สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO มาอยู่กันที่โซนวงแหวนอ่อนนุชบางนา ทำเลที่มีการเจริญเติบโตสูงอย่างต่อเนื่องทั้งในแง่ของธุรกิจและการอยู่อาศัย เป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ทางสำหรับทำธุรกิจอยู่เนี่ยนะคะทำเลตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเราเลยจะพามาชมโครงการ Business District บางนาวงแหวนจาก AP โครงการ Luxury Home Office สูง 4 ชั้น ที่รองรับทั้งการอยู่อาศัยและการทำธุรกิจ โครงการใหม่หนึ่งเดียวตอนนี้นะคะ ที่อยู่ติดถนนใหญ่บนทำเลวงแหวนอ่อนนุชบางนาค่ะ สำหรับที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ จะอยู่ติดกับถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก ใกล้ถนนบางนาตราดเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น สามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก เชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้หลายเส้น ทั้งถนนศรีนครินทร์ ถนนลาดกระบัง ถนนอ่อนนุช ถนนสุขุมวิท และยังสามารถลัดไปยังเฉลิมพระเกียรติร.9 พัฒนาการได้ นอกจากนั้นนะคะ ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์และทางพิเศษบูรพาวิถี ใกล้โรงเรียนนานาชาติ และโรงพยาบาลชื่อดังอีกหลายแห่งอีกด้วยค่ะ ส่วนรถไฟฟ้านะคะ ในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้ารางเบา บางนาสุวรรณภูมิ สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีกาญจนาภิเษกก็จะทำให้การเดินทางในโซนนี้เนี่ยสะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าจะในแง่ของการอยู่อาศัยและการติดต่องานธุรกิจค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในอนาคตยังจะมีการพัฒนาโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่อีกหลายโครงการ เช่นโครงการ Bangkok Mall โครงการ Whizdom 101 โครงการ Forestias ศูนย์นิทรรศการ Bitec เฟส 2 ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กสำคัญที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาโซนนี้ให้มากขึ้น เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจให้มากขึ้นไปด้วยค่ะ สำหรับการเลือกซื้อโฮมออฟฟิศนี่นะคะคุณผู้ชมก็จะมีปัจจัยในการเลือกที่แตกต่างจากการซื้อบ้านทั่วๆไปด้วยนะคะ คือเราจะต้องมองถึงโอกาสในการทำธุรกิจเพิ่มไปด้วย โดยโครงการโฮมออฟฟิศแต่ละโครงการเนี่ยเขาก็จะถูกแบ่งตามทำเลที่มีผู้อยู่อาศัยรอบๆนะคะ คือคนที่อยู่อาศัยรอบๆเป็นประมาณไหนตัวโครงการโฮมออฟฟิศก็จะรองรับธุรกิจได้ประมาณนั้น โดยโครงการ Business District ที่เราพาชมในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ตั้งอยู่บน AP Upper Estate ซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่ม High End นะคะ คือลูกบ้านของ AP เองเนี่ยก็จะมีมากกว่า 400 ยูนิตแล้ว รวมไปถึงโครงการรอบๆ ก็ยังเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ระดับ High End ทำให้โครงการนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับธุรกิจที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสปา การทำคลินิกเสริมความงาม ร้านเสริมสวยหรือว่าร้านอาหารดีๆ ก็สามารถทำได้ที่ทำเลตรงนี้ค่ะ และตัวโครงการ AP Upper Estate เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นหนึ่งในโครงการของ AP นะคะที่มีโครงการที่อยู่อาศัยด้านในทั้งหมด 4 โครงการ เขาก็จะแบ่งเป็นทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝดแล้วก็โฮมออฟฟิศติดถนนค่ะ ซึ่งโครงการที่เราพามาชมวันนี้ก็จะเป็นส่วนของโฮมออฟฟิศนั่นเองค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ซึ่งจะมีชื่อว่า Business District บางนาวงแหวนนั่นเองค่ะ โครงการนี้จะมีทั้งหมด 17 ยูนิตนะคะ บนที่ดิน 2 ไร่ 1 งาน 8.4 ตารางวาค่ะ เป็นออฟฟิศสูง 4 ชั้นนะคะ สำหรับตัวที่ดินโครงการเนี่ยเขาก็จะตั้งอยู่ติดฝั่งถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกเลย มีทางเข้าออก 2 ทาง คือจากถนนส่วนบุคคลของทาง AP เองที่ใช้ร่วมกับโครงการด้านใน แล้วก็จะมีถนนที่ติดกับถนนเส้นหลักด้านหน้าเลย และรองรับการทำธุรกิจที่ต้องติดต่องานบ่อยๆ ค่ะ สำหรับภายในพื้นที่โครงการนี่นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมี ที่จอดรถรองรับไว้ให้ 21 คัน แล้วก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ตามจุดต่างๆ ทั่วโครงการเลย พร้อมรปภ.ค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะทาง AP ได้ออกแบบฟังก์ชันเป็น New Home Office 2020 ที่รองรับทั้งการทำธุรกิจและการอยู่อาศัยได้อย่างลงตัว ซึ่งเรามั่นใจได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โครงการแรกในแบรนด์ District มีประสบความสำเร็จมาแล้วหลายโครงการนะคะ ทั้งที่ลาดพร้าว 113 ศรีวารา และเอกมัยรามอินทราค่ะ ส่วนบ้านของโครงการนี้จะมีแบบเดียวคือแบบบ้านเวอร์ทีคโฮมออฟฟิศ 4 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 231 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 20.6 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านนะคะ ที่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 จะเป็นแบบ Open Plan สามารถจัดเป็นพื้นที่ทำงานหรือหน้าร้านได้ ส่วนที่ชั้น 4 จะเป็นโซนพักอาศัย กั้นเป็น 2 ห้องนอน และมีห้องน้ำให้ทุกชั้นค่ะ บ้านที่เราจะพาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านมาตรฐานนะคะ ที่ทางโครงการเขาสร้างเสร็จไว้ให้แล้วพร้อมอยู่ หน้าตาบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนะคะ หน้าบ้านเขาจะติดเป็นกริ่งมาให้นะคะ แล้วก็จะมีก๊อกน้ำมาให้ ส่วนประตูหน้าบ้านเนี่ยจะได้เป็นลูกฟักกระจกนะคะ เป็นบานสไลด์เปิดได้2ฝั่งแบบนี้เลย เปิดได้กว้างนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะต่อเป็นบาน fix มาให้ด้วย เพิ่มพื้นที่ให้หน้าบ้านเนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะ เวลาเราทำหน้าร้านเนี่ยด้านนอกก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันต่อค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโซน reception หรือว่าเป็นหน้าร้านค่ะ ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้เนี่ยสูงถึง 2.9 เมตรนะคะทำให้หน้าร้านของเราเนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็โอโถงมากขึ้นสำหรับสเปคที่เขาให้มานะคะ ตัวพื้นเนี่ยจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งชั้นค่ะ ส่วนผนังเนี่ยจะเป็นฉาบเรียบทาสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางตู้โชว์ของ หรือว่าทำเป็นเคาน์เตอร์ reception ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีเป็นทำออฟฟิศเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะทำพื้นที่นั่งรับรองให้กับลูกค้าได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในค่ะคุณผู้ชมโซนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกั้นนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นโซนพักผ่อนของพนักงานก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น back office ไว้เก็บเอกสาร เก็บของที่สต็อกนะคะ แล้วถ้าของที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บไว้ให้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้นะคะ สามารถนำมาเก็บไว้ได้เลย ส่วนห้องน้ำที่ชั้น1เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ติดกับโซนเมื่อกี้เลยค่ะคุณผู้ชม ภายในห้องน้ำนี่นะคะจะเป็นแบบ powder room นะคะ คือจะมีเฉพาะส่วนแห้งเท่านั้น สุขภัณฑ์ที่เขาใช้จะใช้ของ American Standard ค่ะ ที่ติดตั้งมาให้จะมีอ่างล้างมือขนาดใหญ่พร้อมก๊อกน้ำเย็น แล้วก็มีกระจกเงาบานใหญ่นะคะ ถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระ แล้วก็ที่วางกระดาษชำระ ส่วนการระบายอากาศของห้องน้ำที่ชั้นล่างนะคะ จะติดตั้งพัดลมดูดอากาศมาให้ค่ะ ถัดออกมาก็จะเป็นส่วนของลานซักล้างหลังบ้านนะคะคุณผู้ชม ซึ่งประตูลานซักล้างเนี่ยนะคะจะได้เป็นบานสไลด์บานใหญ่ค่ะ ลูกฟักกระจกนะคะ สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะขึ้น ส่วนตัวลานซักล้างหลังบ้านเขาจะมีติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำมาให้เรียบร้อยเลย ตัวพื้นเนี่ยเทคอนกรีตมาให้เต็มพื้นที่ แต่ว่าจะไม่มีลงเสาเข็มมาให้นะคะ ส่วนตัวรั้วหลังบ้านเนี่ยจะสูงประมาณ 1.2 เมตร เป็นรั้วทึบแล้วก็ต่อด้วยรั้วโปร่งนะคะ พื้นที่หลังบ้านตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะจัดเป็นพื้นที่ครัวได้ หรือว่าจัดเป็นสวนเล็กๆ ไว้ให้พนักงานนั่งพักผ่อนก็ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะมีส่วนของบันไดหนีไฟติดตั้งมาให้ค่ะ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยในทุกหลังค่ะ ติดกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อนะคะ ตัวโถงบันไดของบ้านโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมที่จะบอกให้ว่าเขาจะมีเป็นตัวช่องแสงมาให้ทุกชั้นเลย ติดตั้งไว้ตรงชานพักนะคะ ซึ่งตัวบานเนี่ยจะเป็นบานฟิก แล้วก็บานกระทุ้งที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยช่วยให้บริเวณโถงบันไดเนี่ยดูโปร่งแล้วก็สว่างขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะคุณผู้ชมชั้นนี้นะคะ ชั้น 2 จนถึงชั้น 4 จะมีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ 2.6 เมตรสำหรับชั้นนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ working space นะคะ สามารถทำเป็นห้องทำงานได้ หน้าบ้านเนี่ยจะมีหน้าต่างนะคะ ชุดใหญ่มาให้แบบนี้เลย เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะคะ เปิดระบายอากาศได้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะทำแบ่งล็อกเป็นพื้นที่สำหรับให้พนักงานออฟฟิศก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสตูดิโอก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ต้องเพ่งตัวอักษรหรือว่าใช้คอมนานๆเนี่ยก็แนะนำให้ติดตั้งโคมไฟเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งสเปคของห้องน้ำที่ชั้น2เนี่ยจะเหมือนที่ชั้นล่างเลยนะคะ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือระบบระบายอากาศค่ะ คือเขาจะให้หน้าต่างมา 2 บานนะคะ เป็นบานกระทุ้งบานใหญ่เลย สามารถเปิดระบายอากาศได้ดี ซึ่งที่ต้องเน้นหน่อยเนี่ยก็เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยจะมีคนเข้าใช้งานเยอะกว่าปกติค่ะ ถ้าเกิดว่าจัดเป็นห้องออฟฟิศนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 3 กันต่อค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะคุณผู้ชมชั้นนี้เนี่ยจะดูโปร่งโล่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าชั้นนี้จะได้หน้าต่าง 2 ชุดใหญ่หน้าบ้านนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งขึ้นสำหรับฟังก์ชันนะคะในชั้นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดเป็นห้อง meeting room หรือว่าห้องรับรองลูกค้าคนสำคัญที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอีกระดับก็ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำที่ชั้นนี้เนี่ยนะคะ จะพิเศษกว่าห้องน้ำที่ชั้นล่าง เพราะว่าจะแยกโซนอาบน้ำมาให้ด้วย เอาไว้สำหรับให้พนักงานมาอาบน้ำที่ออฟฟิศก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครทำธุรกิจแค่ที่ชั้น 1 กับชั้น 2 เนี่ย ชั้นนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น living area ได้เช่นกันค่ะ โดยในพื้นที่ห้องอาบน้ำนี่นะคะ พื้นเขาจะลดระดับลงไป แบ่งแยกไว้ให้เป็นสัดส่วน เราสามารถติด shower box ได้ แล้วก็ในห้องอาบน้ำเขาก็จะมีฝักบัวกับเดินระบบเผื่อติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนมาให้เรียบร้อยค่ะ ติดกับห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีกั้นห้องมาให้แยกอีก1ห้องนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นห้องของผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการก็ได้ค่ะ หรือว่าจะปรับเป็นมุม Coffee Corner เล็กๆนะคะ ไว้เตรียมอาหารเล็กน้อยๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้น 4 กันต่อค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 4 นะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นโซนพักอาศัยค่ะ พื้นเขาก็จะเปลี่ยนเป็นปูลามิเนตลายไม้นะคะ ให้อารมณ์ของการอยู่อาศัยอบอุ่นสบายมากขึ้นสำหรับชั้นนี้เขาก็จะกั้นห้องนอนมาให้ 2 ห้องค่ะ ห้องแรกเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องฝั่งหน้าบ้าน ขนาดของห้องเนี่ยก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ มีช่องแสงหน้าบ้านมาให้ 2 บาน เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกับบาน fix นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นระเบียงหน้าบ้านซึ่งตัวระเบียงเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ความร่มรื่นให้กับห้องได้ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยของเขาก็จะสามารถวางเตียงขนาด king size ได้สบายๆค่ะ พร้อมชุดเฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำงานได้ครบหมดค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ที่ชั้นนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำห้องเดียว จะใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนทั้ง2ห้องเลยนะคะ เขาก็จะมีประตูเนี่ยเชื่อมถึงกันแบบนี้ค่ะ สามารถเข้าออกได้จาก2ฝั่งเลยสะดวกมากค่ะและภายในห้องน้ำเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งโซนอาบน้ำไว้ให้นะคะ พื้นที่อาบน้ำเนี่ยก็จะกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถที่จะกั้น shower box ได้ ของที่เขาให้มาก็จะเป็นฝักบัว แล้วก็เดินระบบติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย ของที่ได้เพิ่มมาอีกอย่างนะคะ คือจะ up ตัวสเปคของโถสุขภัณฑ์ค่ะ และตัวอ่างล้างมือเนี่ยก็จะเป็นอ่างแบบฝังนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้น เคาน์เตอร์เนี่ยกว้างเลย สามารถที่จะวางอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆไว้บนนี้ได้ค่ะ ถัดออกมาเราก็จะออกมาที่ห้องนอนรองกันเลยนะคะ เดินเชื่อมออกมาเลย ขนาดของห้องเนี่ยถึงจะเป็นห้องนอนรองนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีขนาดเล็กกว่าห้อง master bedroom มากค่ะ พื้นที่ในห้องสามารถวางเตียง queen size ได้สบายๆ พร้อมชุดเฟอร์นิเจอร์ครบชุด ช่องแสงในห้องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหน้าต่างบานกระทุ้งบานใหญ่ แล้วก็หน้าต่างบานสไลด์ฝั่งหลังบ้าน สามารถเปิดระบายอากาศให้ห้องได้ดี แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เราไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการ Business District บางนาวงแหวนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยพร้อมๆกับทำธุรกิจไปด้วยในตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดหน้าร้านหรือว่าการทำออฟฟิศ โดยทำเลโดยรวมเนี่ยจะอยู่ใกล้โซนบางนาตราด ซึ่งเป็นทำเลที่มีการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมสูง ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามารถวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางธุรกิจใจกลางเมือง แล้วก็แหล่งทำงานใจกลางเมืองได้ง่ายนะคะ และยังใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วย เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับการทำธุรกิจประเภทโลจิสติกค่ะ หรือว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ขายของออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สามารถที่จะปรับเป็นสตูดิโอหรือว่าออฟฟิศได้ แต่ที่สำคัญจริงๆเนี่ยนะคะสำหรับทำเลในการทำธุรกิจของโครงการนี้ที่พิเศษกว่าโฮมออฟฟิศรอบๆทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วทำเลตรงนี้เนี่ยจะถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มลูกค้า high-end ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านของ AP Upper Estate เอง หรือว่าลูกบ้านของโครงการใหญ่ๆรอบๆที่เป็นโครงการ high-end ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดหน้าร้านพวกสปา ร้านทำผม ร้าน grooming หรือว่าร้านอาหารราคาแพงๆได้ เพราะว่าทั้งหมดนี้มีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูงค่ะ จึงเป็นตลาดที่แตกต่างจากโครงการโฮมออฟฟิศอื่นๆ รอบๆในย่านนี้ทั้งหมดค่ะ สำหรับตัวบ้านนะคะเขาก็ให้ของมามีคุณภาพมาตรฐานค่ะ ส่วนฟังก์ชันในบ้านจะให้มาเป็นแบบ Open Plan นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ให้เราได้มาจัดสรรฟังก์ชันภายในบ้านเอง โดยเขาจะแบ่งโซนทำธุรกิจไว้ให้ที่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 และโซนพักอาศัยอยู่ที่ชั้น 4 ค่ะ ส่วน Facility ในโครงการก็จะมีเฉพาะที่จำเป็นสำหรับ Home Office เท่านั้นนะคะ คือจะมีที่จอดรถมาให้ 21 คัน มีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ตามจุดต่างๆ แล้วก็มีรปภ.ค่ะ และตอนนี้นะคะทาง AP เขาก็เปิดโซนใหม่ติดถนนใหญ่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ มาพร้อมราคาดีที่สุด เริ่มต้นที่ 9.9 ล้านบาทค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือว่าถ้าอยากโทรมาสอบถามก่อน ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 1623 ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันในครั้งนี้นะคะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชมโครงการไหน สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ